สวัสดีค่ะทุกคนจันจอย is back กลับมาแล้วจ้า มาหน้าสดอย่างนี้นะคะ วันนี้เราจะมารีวิวรองพื้นตัวใหม่ของเราจ้า เนื่องด้วยรองพื้นตัวโปรดของเรานะคะ Maybelline Fit Me เขาออกน้องใหม่มาก็คือเป็นตัวนี้จ้า รุ่นนี้ก็คือ Maybelline Fit Me Makeup Tint บวก Skincare Fresh Bright Look นะคะ อันนี้คือชื่อเขานะ อันนี้เราหาข้อมูลมาจากใน Shopee นะคะ อันนี้ตัว Maybelline เขาจะเรียกรุ่นนี้ว่าเป็นรุ่นทิ้นผิววิตซีนะ ตัวนี้จะเป็นตัวแรกของ Maybelline ที่เขาจะมีการผสมสกินแคร์เข้ามาในเมคอัพนะคะ โดยที่ตัวนี้เขามาพร้อมกับ เอส พี เอฟ ห้าสิบ ด้วย จุดเด่นของรองพื้นตัวนี้นะคะ เขาบอกว่าจะให้ลุคงานผิวที่เป็นธรรมชาติ ดูเนียนใส bright นะคะ ช่วยให้ผิวเนี่ยดูกระจ่างใสแล้วก็ลบเลือนริ้วรอยด้วยถ้าใช้เป็นประจำนะ แถมยังมี เอส พี เอฟ ห้าสิบ มาให้อีกด้วยค่ะ How to ที่เขาแนะนำให้เราใช้ตัวนี้นะคะ เขาให้บีบสินค้าออกมานะ ในปริมาณหนึ่งข้อนิ้ว น่าจะเข้าใจว่าเป็นนิ้วชี้อย่างนี้เนาะ แล้วก็แต้มไปที่หน้าผากแก้มแล้วก็ลำคอนะ หลังจากนั้นก็คือเกลี่ยให้ทั่ว สำหรับรองพื้นตัวนี้นะคะ เขาจะเข้าไทยมาทั้งหมด หก สีเนาะ ถ้าใครที่เคยใช้ Maybelline Fit Me รุ่นเก่าเนี่ย ในเว็บไซต์นะคะ เขาจะมีตารางเปรียบเทียบให้เนาะว่าถ้าเราใช้ไอ้เก่าเบอร์ไหนแล้วตัวใหม่จะใช้เบอร์ไหน เดี๋ยวเราไงเราแปะรูปไปให้เพื่อนๆดูเนาะ เผื่อจะได้เทียบกันว่าตัวเองใช้เบอร์ไหนค่ะ ค่ะส่วนตัวเรานะคะในรุ่น Maybelline Fit Me ตัวเก่าเนาะเราใช้เบอร์หนึ่งสองแปดนะคะ ตามตารางที่เขาให้มาเนี่ยส่วนตัวเราก็ต้องใช้เป็นเบอร์ห้านะคะ ผิวขาวโทนเหลืองนะคะ เป็นชื่อสีของเขาเนาะ เข้าใจว่าอย่างนั้นนะคะ เราซื้อมาเป็นแบบซองนะคะ ราคาอันนี้ซื้อที่ เซเว่น อีเลฟเว่น เนาะ ราคาเขาคือ สี่สิบเก้า บาท แต่ว่าเราซื้อมาแล้วมันลดเหลือ สามสิบห้า บาทนะ เพื่อนๆไม่รู้ว่าลดถึงวันไหนนะคะ สาขาที่เราไปซื้อเนี่ยจะมีแค่เบอร์ห้ากับเบอร์เจ็ดนะคะ แต่เราเข้าใจว่าเขาทำแบบซองมาสามเบอร์เนาะ มีเบอร์สาม เบอร์ห้า เบอร์เจ็ด แต่ว่าเบอร์สามอะหาไม่ได้ ก็เลยได้เป็นเบอร์ห้ามาซึ่งก็ตรงกับสีที่เขาแจ้งในนี้พอดีเนาะว่ามันตรงกับสีผิวเราค่ะตัวนี้มันก็ไม่ใช่เชิงรองพื้นซะทีเดียวเนาะ มันจะมาในรูปแบบ Tinted Moisturizer นะคะ ยังไงเดี๋ยวมาดูเนื้อกันเลยเนาะว่าเป็นยังไง แล้วก็จะตรงกับสีผิวเราหรือเปล่า ไปดูกันเลยจ้า ค่ะจากที่เห็นที่หลังมือตรงนี้เนาะเขาก็ดูเอ่อให้ความปกปิดที่อาจจะไม่ได้มากเนาะ แต่ว่าให้สีผิวที่ดูสม่ำเสมอแล้วก็ glow สวยงามเลยนะ ยังไงเดี๋ยวมาลงที่หน้ากันดูค่ะ มาดูใกล้ๆกันเนาะ ผิวเรานะคะจะเป็นผิวที่ค่อนข้างแห้งเนาะ ถ้านอนน้อยหรือว่าดื่มน้ำน้อยเนี่ยก็จะแห้งมากเลย แล้วก็เพิ่งไปต่างจังหวัดมานะคะ ก็จะเกิดสิวผดเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย คือแบบเยอะมากนะคะ ไม่รู้แพ้น้ำหรือว่ายังไง เม็ดนี้ก็น่ากลัวมากนะทุกคน เดี๋ยวมาลองลงกันเลยจ้า หน่อยนิดนึงก่อนนะคะ ก็ลงเรียบร้อยแล้วเนาะฝั่งนี้จื้อเราลงโดยใช้มือนะ เพราะว่ารองพื้นตัวนี้เขาน่าจะให้ความแบบเป็นธรรมชาติเนาะ เราก็เลยใช้มือ ลงไม่ยากนะคะ แป๊บเดียวก็คือเนียนอย่างนี้เลย ฝั่งนี้ยังไม่ได้ลงเนาะ จากที่เห็นนะคะก็คือมันไม่ได้ให้ความปกปิดอะไรที่แบบชัดเจนขนาดนั้นนะ อันนี้อาจจะเมื่อกี้แดงมากเนาะก่อนลง พอลงเสร็จปุ๊บสีเขาก็มีความแบบ calm down ลงนิดนึงเนาะ แต่พวกรอยนี้ก็ยังเห็นชัด สิ่งที่เห็นได้ชัดเจนมากๆนะคะก็คือเขาให้ feeling เป็นแบบผิวที่มีความแบบสุขภาพดีนะคะ ผิวจะดูแบบค่อนข้างสม่ำเสมอขึ้น แล้วก็มีความ glow ที่เห็นได้ชัดเนาะ ดูเป็นคนแบบเออดื่มน้ำเยอะผิวดีมาแต่เกิดอะไรอย่างงี้ อย่างรอยที่เราเห็นชัดๆก็คือรอยใต้ตาเราเนาะ ฝั่งนี้ก็คือจะอย่างเข้มอย่างนี้มาก ก็จะไม่ม่วงเขียวเท่าฝั่งนี้เนาะ จะกลบไปได้เล็กน้อยนะคะ เดี๋ยวมาลองลงทั่วหน้ากันดูแล้วกันนะ แล้วก็ลุคที่ได้ตอนนี้เนาะค่อนข้างมีความฉ่ำเงาอย่างนี้นะคะ แต่จับไปแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้หนึบอะไรนะ ค่อนข้างที่จะฟิตไปกับหน้าได้ดีตามชื่อเขาเลย เราลองไปแต่งหน้าดูเนาะว่า finish look จะออกมาเป็นยังไง ไปดูกันเลยจ้า ค่ะแต่งหน้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้ลุคประมาณนี้นะคะ วันนี้สำหรับผิวนะคะ เราลงแค่รองพื้น Maybelline Fit Me with C ตัวนั้นตัวเดียวนะคะ แล้วก็ปัดแก้มแบบฝุ่นนะ แล้วก็ไฮไลท์เล็กน้อยนะคะ จะไม่ได้ลงแป้งฝุ่นทับเข้าไปนะ ส่วนคอนซีลเลอร์ตอนแรกว่าจะลงนะ แต่ว่าเออ อันนี้ก็น่าจะพอพอได้นะ เผื่อแบบวันไหนขี้เกียจเนาะ ลงชิ้นเดียวอะก็เลย แล้วก็ทาปากเขียนคิ้วธรรมดาเนาะ ค่ะ อันนี้ผ่านเวลามาสักครู่หนึ่งแล้วเนาะ ตอนที่เราไปแต่งหน้า ก็ยังไม่เกิดการตกร่องหรือว่า crack สวยอยู่ แล้วก็มีความ glow เล็กน้อยให้เห็นยังเหมือนเดิมเนาะ ยังไงเดี๋ยวเราจะไปทำภารกิจต่างๆ วันนี้จะมีการไปอบขนมเข้าครัวเล็กน้อยนะคะ เดี๋ยวลองมาดูกันอีกที มาเช็คกันอีกทีเนาะว่าหลังจากเราไปทำภารกิจต่างๆแล้วเนี่ยน่าจะยังเป็นยังไงบ้าง จะสังขยาหรือเปล่า หรือว่าดูเป็นยังไงบ้าง ยัง glow แบบเดิมอยู่ไหมหรือมันเยิ้มนะ ยังไงเดี๋ยวไปดูกันอีกทีจ้า กลับมาแล้วค่ะ ตอนนี้ก็ผ่านมา สี่ถึงห้า ชั่วโมงแล้วนะคะ หลังจากที่เราได้ลงรองพื้นแล้วก็แต่งหน้าไปเนาะ ขออนุญาตเติมลิปเล็กน้อยนะทุกคน เมื่อกี้ที่ผ่านมานะ เราไปทำขนมนะ ไปอบขนมมา แล้วก็ใช้เตาแก๊สใดๆนะ ก็จะมีความร้อนค่อนข้างสูงเหมือนกันนะคะ กลับมาสดใสขึ้นแล้วนะคะ หลังจากเติมลิปมา เดี๋ยวเราจะให้ดูหน้าใกล้ๆเนาะว่ามันเป็นยังไงบ้าง รองพื้นหลุดไปหรือเปล่า ก็เพื่อนดูสิวตรงนี้นะที่มันเม็ดใหญ่มากนะคะ รองพื้นยังติดอยู่ที่หน้าดีพอสมควรเลยนะคะ ก็จะเห็นพวกรอยสิวอะไรอย่างนี้เนาะ แล้วก็เม็ดตรงนี้ อันนี้คือหน้าที่ไม่ได้ผ่านการซับหรือว่าอะไรเลยนะคะ เป็นตั้งแต่แต่งตอนนั้นจนถึงตอนนี้เนาะ รองพื้นยังติดอยู่ที่ตรงนี้อยู่นะ ถึงมันจะเป็นเม็ดแบบว่าบวมเป่งขนาดนี้นะคะ แต่ว่ารองพื้นก็ยังไม่ได้หลุดไปซะหมดเนาะ ก็ยังกลบรอยแดงได้เล็กน้อยอยู่นะจ๊ะ ค่ะหน้าโดยรวมนะก็ยังมีความโอเคอยู่นะ ไม่ได้แบบเป็นสังขยาเยิ้มนะคะ อาจจะด้วยเพราะว่าวันนี้อากาศค่อนข้างเย็นแล้วก็แห้งเนาะ มันอาจไม่ได้แบบว่ากระตุ้นให้เหงื่อออกเยอะ หรือว่าน้ำมันในหน้าออกมาเยอะมากนะคะ ก็จะค่อนข้างแห้งประมาณนี้เนาะ ส่วนตรงปลายจมูกเนี่ยจะมีความค่อนข้างมันนะ จับไปก็จะหนึบๆเล็กน้อยนะคะ ตรงหน้าผากก็จะมาเล็กน้อยเหมือนกันเนาะ บริเวณ T-zone ตรงนี้จะมีความมันเกิดขึ้นได้เล็กน้อยนะคะ ส่วนตรงแก้มตรงนี้ก็แห้งดีค่ะ เดี๋ยวเราจะมาสรุปความรู้สึกหลังจากได้ใช้เจ้าตัวนี้ไปนะคะ Maybelline Fit Me Makeup Tint บวก Skincare Fresh Bright Look ชื่อค่อนข้างยาวเลยนะคะ สามข้อดีหลังจากเราได้ใช้ตัวนี้ไปนะคะ ข้อแรกก็คือมันให้ความที่บางเบาแล้วก็สบายหน้ามากๆเลยนะคะ นี่ก็คือทารองพื้นหลายชั้นเหมือนกันนะ แต่ก็ feeling ก็คือแบบสบายหน้ามากๆ ไม่ได้เหมือนทาไม่ได้เหมือนอะไรมาโปะอยู่บนหน้านะคะ ส่วนข้อสองนะคะก็คือตรงบริเวณใต้ตาเนาะเราก็ลงค่อนข้างหลายชั้นเหมือนกันนะคะ นี่มันไม่ได้เกิดร่องอะไรที่มันเห็นแล้วแบบน่าเกลียดนะคะ เนื้อเขาค่อนข้างที่จะ fit me ตามชื่อเขาเนาะมันแบบแนบไปกับหน้าดี เป็นข้อที่เราชอบถ้าถึงเราจะไม่ได้เซตแป้งเนาะแต่ว่าร่องรอยความตกร่องก็คือแทบจะไม่เจอเลย เราคิดว่าตรงนี้เขาทำได้ค่อนข้างดีมากเลยค่ะ ส่วนข้อที่ สาม นะ ข้อดีที่เราเจอก็คือมันเกลี่ยง่ายมากๆเลยค่ะ แต่เพราะมันเป็นแบบ tinted moisturizer เนาะทำให้เนื้อเขาบางเบานะคะ แล้วก็เกลี่ยได้ง่ายมากๆเลยนะ ใช้แค่มือเกลี่ยนะคะ ไม่จำเป็นที่ต้องใช้อุปกรณ์อื่น เพราะฉะนั้นมันก็สะดวกสำหรับการแบบพกพาไปใช้ข้างนอกเนาะ จะได้ไม่ต้องเตรียมอุปกรณ์ไปเยอะ คือเหมาะกับสายขี้เกียจอย่างดิฉัน เอาไปอันเดียวนะส่วนในเรื่องของการบำรุงทำให้หน้ากระจ่างใสหรือเปล่ากันแดดดีพอหรือเปล่าอะไรเงี้ย เรายังไม่ทราบข้อมูลตรงนั้นเนาะถ้าส่วนสาวๆหน้ามันที่อยากลองใช้ตัวนี้นะ อาจจะต้องคิดเอาไว้นิดมันอาจจะไม่ได้คุมความมันด้วยความที่เขาไม่ได้เคลมไว้ด้วยนะคะ ว่าตัวนี้เขาคุมความมัน มันจะทำให้แบบเออน้ำมันของเรายังออกมาได้ปกตินะคะ ถ้าใครอยากใช้จริงๆ อาจจะต้องใช้ primer เข้าช่วยหรือว่าต้องซับแป้งไปอีกชั้นหนึ่งเนาะค่ะสรุปโดยรวมเนาะตัวนี้อาจจะเหมาะกับการแบบว่าเออทาแบบว่าง่ายๆ วันที่สบายๆนะอาจจะต้องไปเดินห้างหรือว่าอะไรเงี้ยที่แบบไม่ได้หลายชั่วโมงมากนะคะ หน้าก็คือจะยังสวยแบบนี้อยู่เนาะเราคิดว่านะตัวนี้ภาพต้องไปออกแดดสมบุกสมบันมากออกไปข้างนอกเยอะๆเนี่ยอาจจะทำให้หน้าแบบได้แบบเป๊ะมากนะคะ มันจะแบบว่าเห็นความมันอะไรเงี้ยมันค่อนข้างชัดเจนนะคะโดยรวมแล้วตัว Maybelline Makeup Tint ตัวนี้นะก็ถือว่าใช้ได้เลยนะในราคาที่จับต้องได้เนาะตัวนี้ สี่สิบเก้า บาท ส่วนตัวที่เป็นไซส์จริงของเขาตัวนั้นรู้สึกจะอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบเก้า นะคะ แล้วก็packaging เขาอะเป็นพลาสติกแล้วว่ามันแบบเหมาะกับการเที่ยวหรือว่าพกไปข้างนอกมากเลยนะคะค่ะถ้าใครกำลังมองหา Makeup Tint อยู่แล้วก็ไม่อยากลงทุนแพงๆเนี่ยตัวนี้เราถือเป็นตัวเลือกที่ดีตัวหนึ่งเลยจ้า การใช้ Makeup Tint เนี่ยถ้าต้องการให้มันแบบว่าเออค่อนข้างปกปิดหรือว่าอะไรเงี้ยอาจจะต้องใช้ในปริมาณที่เยอะนิดหน่อยนะคะ ใครอยากลองใช้ก็สามารถใช้แบบซองได้เลยแต่เพื่อนๆคนไหนที่ชอบ Makeup Tint อยู่แล้วอยากแบบว่าเออใช้ได้นานๆจุใจก็แนะนำให้เป็นตัวเต็มของเขาไปเลยค่ะถ้าวันนี้ก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้เนาะใครมีคำถามอะไรอยากคอมเมนต์อะไรก็ทิ้งไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะคะ เพื่อนๆคนไหนที่ชอบคอนเทนต์อย่างนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ แล้วก็เจอกันวิดีโอถัดไปค่ะ บ๊ายบาย